จัดการยังไงอ่ะ ผมนะอยากอัดไอ้หมอนั่นเนี่ย ทำไมทุกคนในบ้านต้องโอมันหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณยาย
อยากจะอัดก็อัดสิ
อัดยังไง
โอ้โหโจ้โจ้นี่โง่จริงๆเลยไม่เข้าใจเลยไม่เคยเก่งอะไรเลยสักอย่างอ่ะพี่เบื่อจริงๆเลยทำอะไรต้องให้สอนไปหมดทุกอย่างเลย นี่ฉันน่ะเอื้อมกับความงุ่มง่ามของเราจริงๆเลยนะฮะ
ก็พี่จีก็มีแต่ด่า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 อย่างเงี้ย ก็บอกมาสิว่าให้โจ้ทำยังไง
เวลาคุณหมอเข้ามาที่เนี่ยนะ เราก็จัดการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่จะบอก
ทำยังไงอ่ะ
เอาหูมานี่เรื่องอย่างเงี้ยนะพูดดังไปมันไม่ได้
เป็นไรกันนะครับ มีอะไรฮะ ผมเป็นหมอครับ เป็นไรครับ
<laughs> ผมก็เป็นหมอจริงๆโว้ย เอา
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
อืม อืมไอ้หน้าอ่อนเอ้ย
มันไม่หมูอย่างที่เราคิดไว้เลยพี่
เออนั่นจะว่าสู้ไปเสียแรงเปล่าแต่คุณน่ะสิ สั่งให้สั่งสอนมาแค่บอบช้ำอ่ะ เพื่อมันจะได้ไม่กล้ามาหมู่บ้านสถานเราอีก
พี่ฉันว่ารีบจัดการมันเร็วๆก็เถอะแถวนี้มันเปี่ยวก็จริงนะแต่ถ้าก็มีใครมาผ่านมาเห็นเข้าพวกเราจะเดินทางเข้าตารางกันเป็นแก๊งนะพี่นะ
เออว่ะเฮ้ยแต่มันต้องใช้นี่เว้ย เฮ้ยไอ้หมอ
ท่านครับ โอวัลตินร้อนครับ
เออขอบใจสมชาย
เออนี่สมชาย
ครับผม
หมอชุตนะเขากลับมาหรือยัง
อืมยังไม่เห็นเลยครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
<laughs> คนหนุ่มมันนะ มันก็หาเรื่องมันมาเที่ยวได้ทุกคืนทุกคืนนะนะ
<laughs> ครับ
<laughs> เออแล้วเขาบอกไหมว่าเขาไปไหนแล้วก็โทรมาบอกหรือเปล่า
อืมไม่เห็นบอกว่าไปไหนนะครับเพียงแต่บอกว่าวันนี้ฮะจะไม่กลับมารับประทานอาหารเย็นที่บ้านครับ
อ๋อเหรอ
เอาเว้ยใครอยากจะถอนทุนคืนตามใจ แต่อย่าให้มันตายนะเว้ย
ขอบ้างนะ
เอ้ยพอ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 เดี๋ยวมันจะตายซะก่อนเว้ย
เอาไงต่อไปเดียวพี่
เขาว่า เอ็งหาป่ารกๆแถวนี้นะเอาไปทิ้งที่นั่นแหละเร็วๆหน่อยนะเว้ยเดี๋ยวมีใครผ่านมาน่ะ มันจะซวย
เอาไว้ช่วยกัน
ไป
ใคร จี
ก็จีนะสิคะ ไม่น่าถามเลย
จีมีธุระอะไรกับลุง
นี่ไม่น่าถามเนี่ยเลยค่ะทำไมคะ จีเข้ามาหาคุณลุงเนี่ย จะมีธุระอะไรคะ
ลุงว่ามันมันไม่ดีนะไอ้ มัน มันไม่ควรจะมีอะไร เลยเถิดไปมากกว่านี้นะ
คุณลุงพูดอย่างนี้หมายความว่าคุณลุงจะไม่รับผิดชอบอย่างนั้น
จีใช้ลุงรับผิดชอบอะไร
ก็จีเป็นเมียคุณลุงอะ
มันไม่ดีนะ จีออกไปนอกห้องดีกว่าปะ คนเรานะ มันจะต้องมีความสำนึก มีความรับผิดชอบมันต้องรู้จักชั่วรู้จักดีบ้าง ถ้า จีไม่รู้จักชั่วดี จีทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ
พูดง่ายๆอย่างเงี้ย จีอยากจะรู้นะถ้าจีโพธนาเรื่องนี้ออกไปมันจะเป็นยังไง
ก็เอาสิ ใครอยากฟังจีแล้วก็เชื่อจีก็ก็ช่างเขาไป แต่ลุงเชื่อว่า ไม่มีใครจะเชื่อจี คิดดูให้ดี ถ้าจีอยากทำก็ก็ทำเลย
อย่างเรื่องสนที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
เธอรู้เรื่องด้วยเหรอ
ทำไมจะไม่รู้ จีรู้เรื่องความลับที่น่าขายหน้าอับอายของคุณลุงอะรู้ไหมว่าทุกเรื่องมันอยู่ในกำมือของจีหมด พวกคุณลุงเนี่ยไม่ใช่ว่าคนดีเลยนะ อย่ามัวแต่กลัวความชั่วไปหน่อยเลย ลองดูสิ ได้จีแล้วทิ้งอ่ะ จีไม่ยอมจริงๆด้วย
ออกไปจากห้องลุงซะ
คุณลุง
ออกไป